ฟังเสียงธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ ดูธรรมชาติ อันไหนทำคลิป เราทำไปเถอะค่ะ เราทำแล้วเราสนุก มีความสุขกับการที่ได้ทำ ถามว่าได้อะไรไหม <laughs> ได้ค่ะ ได้กัลยาณมิตร ได้เพื่อนๆ เพื่อนๆทางโลกออนไลน์ค่ะ ที่น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือความสุขของเรา นี่แหละคือการที่เราได้ เราได้เพื่อนที่น่ารัก ทางโซเชียล ทางโลกออนไลน์ มันก็มีความสุขแล้วค่ะ ส่วนรายได้ที่เราจะได้รับหรือไม่นั้น มันก็เป็นอีก เรื่องหนึ่งเนาะ เป็นอีก อ่า ถ้า เขาเรียกว่า ถ้าหากจะได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ ก็ทำต่อไปค่ะ ก็ทำต่อไป สักวันก็คงจะสำเร็จค่ะ สักวันหนึ่งเราก็คงจะ คอนเทนต์เราก็อาจจะดี มีเพื่อนมาชม มีคนมาแชร์คลิปให้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็คงจะได้ แต่ตอนนี้เราก็ยังเป็นช่องเล็กๆอยู่ คอนเทนต์อยู่รอบตัว ทำแล้วเราคิดว่ามีความสุขเราก็ทำเลยค่ะ นี่แหละคือความสุขค่ะ ไม่ต้องไปโฟกัสตรงเรื่องอื่น เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ สู้กันต่อไปค่ะ ฟังเสียงธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ ฟังเสียงธรรมชาติ เดี๋ยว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 จะให้ดูน้องปลา ให้ดูน้องปลา มีปลาด้วยค่ะ น้ำก็ไม่ใสหรอกค่ะ แต่ว่าเห็นไหม เห็นปลาไหม ปลากับน้ำเขาเป็นสีเดียวกันเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหม มันอาจจะเป็นเงาสะท้อนเนาะ อาจจะเป็นเงาสะท้อนที่มองไม่เห็น น้ำก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่ค่ะ สีออกดำๆ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ จะพาไปที่ไหนนั้น เดี๋ยวคอยดูตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนท้ายคลิปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย